สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนางแมนำบรรยากาศที่วัดกวนตู้หรือว่าวัดสะพานแดงนะคะนางแม่มาขอบุญขอโชคขอลาภมาฝากท่านผู้ชมด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นความฝันประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะทางช่องนำมาฝากสิบห้าความฝันเช่นเดิมนะคะเป็นความฝันที่มาจากเว็บเล่าฝันแปลฝันขอขอบคุณเจ้าของความฝันเจ้าของข้อมูลทางช่องขออนุญาตนำมาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับความฝันวันนี้ทางช่องต้องขออภัยท่านผู้ชมค่ะทางช่องไม่ได้แยกเป็นฝันของท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชายนะคะแต่ว่าทางช่องจะเขียนบอกรายละเอียดไว้ค่ะว่าฝันนั้นเป็นของท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชายนะคะท่านผู้ชายมีแค่สี่ฝันเองค่ะ สำหรับความฝันเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ความฝันแรกฝันเห็นศาลเล็กๆไฟไหม้มีกุมารแฝดสองคนนั่งอยู่ระเบียงท่านผู้ฝันสงสารก็เลยให้เขาบอกว่าจะให้เขามาเกิดด้วยท่านผู้ฝันมองเห็นตัวเลขที่คอของกุมาร ศูนย์หนึ่ง สีแดงและอีกองค์เห็น ศูนย์หกหก เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ทางช่องไม่แปลค่ะเน้นไปที่ตัวเลขของท่านเลย ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์หกหก ค่ะความฝันต่อมานะคะฝันยาวมากเลยค่ะแต่ทางช่องขอเน้นไปที่ตัวเลขที่เราจะนำมาพิจารณาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะผู้ฝันฝันว่าแม่ขับรถทะเบียน เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ในความเป็นจริงค่ะคุณแม่ขับรถไม่เป็นนะคะคุณแม่อายุ ห้าสิบหก ย่าง ห้าสิบเจ็ด ส่วนท่านผู้ฝันอายุ สามสิบเก้า ย่าง สี่สิบ นะคะ สำหรับความฝันนี้ทางช่องเน้นเด่นไปที่ทะเบียนรถค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะคะให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ความฝันต่อมานะคะฝันว่าขับรถมอไซค์ไปซื้อกับข้าวแล้วชนรถคนอื่นในความฝันท่องทะเบียน เก้าเจ็ดสาม เพื่อจะไปแจ้งตำรวจ ผู้ฝันบอกว่าทะเบียนมีสี่ตัวค่ะแต่จำได้แค่ เก้าเจ็ดสาม นะคะผู้ฝันบอกว่าซื้อของเสร็จแล้วเตรียมจะไปแจ้งตำรวจแต่ว่าสะดุ้งตื่นก่อนค่ะทะเบียนรถจริงๆนะคะ กไก่ถอถุง ห แปด เจ็ด อันนี้ทางช่องขอไม่แปลค่ะ ทางช่องขอเน้นเด่นไปที่ เก้าเจ็ดสาม และ หกแปดเจ็ด ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นฝันของท่านผู้ชายค่ะ ผมฝันว่ามีเด็กจับฉลากให้สิบใบ ของที่ได้เป็นพระพุทธรูปประวัติศาสตร์เก่าสมัยโบราณ จับถูกเก้าชิ้น หลุดไปหนึ่งชิ้น จำได้หมายเลขสุดท้ายที่ได้ก็คือ แปดหนึ่งสาม อันนี้ทางช่องขอแปลไปที่ แปดหนึ่งสาม และ แปดเก้าสาม ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ ฝันว่ารถกระบะตกน้ำพังหมดเลย ทะเบียนรถนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม สำหรับความฝันนี้เราก็เน้นไปที่ทะเบียนรถนะคะ แล้วก็มีความฝันอีกความฝันหนึ่งท่านเข้ามาสนับสนุนค่ะ บอกว่าเราก็ฝันต้นงวดว่าไปแลกเงิน สามสิบบาทนะ ดังนั้นความฝันนี้ทางช่องขอเน้นเด่นไปที่ ศูนย์สามศูนย์ ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ เป็นฝันของท่านผู้ชายค่ะ ผมฝันเห็นปู่ที่เสียไปแล้วนอนโรงพยาบาล มีสายน้ำเกลือห้อย ในฝันหมอเดินมาบอกว่าปู่เสียแล้วนะ ท่านผู้ฝันค่ะร้องไห้แล้วก็กราบที่เท้าปู่นะคะ ท่านผู้ฝันแบ่งปันตัวเลขของคุณปู่ค่ะ ท่านเสียตอนอายุ หกสิบเก้า นะคะ เกิดวันที่หนึ่งเดือนสี่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ มรณะ ยี่สิบสอง เดือนแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ สำหรับความฝันนี้ทางช่องขอเน้นเด่นไปที่ตัวเลขของคุณปู่นะคะ ความฝันต่อมานะคะ ฝันว่าคุณพ่อโดนยิงสองนัด แต่ว่าไม่ตายค่ะ ข้อมูลของคุณพ่อนะคะ เกิดเดือนมกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก อายุ หกสิบเก้า อันนี้ทางช่องก็ขอเน้นเด่นไปที่ข้อมูลของคุณพ่อค่ะ พศเกิดและอายุนะคะ ความฝันต่อมานะคะ ฝันว่าป้าตาย เราถามลูกสาวว่าทำไมไม่จัดงาน ลูกสาวเขาบอกอีกสองวันถึงจะจัดงานค่ะ ผู้ฝันไม่ได้แบ่งปันตัวเลขเกี่ยวกับตัวเองนะคะ แต่แบ่งปันเกี่ยวกับเลขของคุณป้าค่ะ ป้าเกิดวันที่ห้าเดือนสิบ สองพันห้าร้อยแปด นะคะ อันนี้ก็เน้นเด่นไปที่คุณป้าค่ะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ความฝันต่อมานะคะ ฝันว่ารถเหาะได้ ทะเบียน สองหกห้าเก้า อันนี้ทางช่องจะไม่แปลนะคะ ขอเน้นเด่นไปที่ทะเบียนรถค่ะ สอง หก ห้า เก้า ค่ะ ตัวเลขนำโชค สำหรับความฝันต่อมานะคะ เป็นฝันของท่านผู้ชายค่ะ ท่านสมาชิกท่านแบ่งปันความฝันของสามีมานะคะ เด่นที่สามีไม่ซื้อลอตเตอรี่นะคะ สามีฝันแปลกค่ะ ฝันว่าไปเมืองหนึ่งมีน้ำกั้นกลาง อีกฝั่งเป็นคนโบราณ อีกฝั่งเป็นคนปัจจุบัน แฟนเล่นน้ำจับปลาจับกุ้งมาย่างกินมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ อันนี้ทางช่องขอเน้นเด่นไปที่ ห้า เจ็ด เก้า นะคะ ตัวเลขนำโชค ความฝันต่อมานะคะ เมื่อคืนหนูฝันว่าที่บ้านมีคนเยอะมากเลยค่ะ แล้วแก๊สที่บ้านระเบิด มีคนมาช่วยคุมเพลิงเยอะมาก แก๊สระเบิดสาดใส่คนเลือดเต็มเลยค่ะ บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่ สิบสอง ค่ะ อันนี้ทางช่องขอแปลเน้นเด่นไปที่บ้านเลขที่นะคะ ห้าเก้าหนึ่ง และ ห้าเก้าเจ็ด ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ เป็นฝันของท่านผู้ชายค่ะ ผมฝันว่าผมขับรถเหยียบเด็กเสียชีวิตครับ เหมือนเหยียบจนชิ้นส่วนกระจายเลย ในฝันน่ากลัวมากครับ อันนี้นะคะ ฝันร้ายกลายเป็นดีค่ะ ขอให้ท่านผู้ฝันโชคดีนะคะ ทะเบียนรถ สี่ห้าสี่หนึ่ง ค่ะ แล้วก็มีท่านสมาชิกมาสนับสนุนฝันนี้นะคะ ท่านบอกว่าท่านก็ฝันว่าโทรศัพท์หาย ตัวเลขท้ายของโทรศัพท์เลขเดียวกันเลย สี่หนึ่งห้าสี่ อันนี้ทางช่องขอไม่แปลนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาตัวเลขนำโชคค่ะ สี่ห้าสี่หนึ่ง นะคะ ความฝันต่อมาค่ะ ฝันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เลข เจ็ดเก้าเจ็ด หนึ่งสองสาม อันนี้ทางช่องขอไม่แปลนะคะ ก็เน้นเด่นไปที่ตัวเลขนำโชคที่ท่านแบ่งปันค่ะ เจ็ดเก้าเจ็ด หนึ่งสองสาม ค่ะ ความฝันต่อมานะคะ เมื่อคืนฝันว่าปลวกขึ้นห้องนอน เจาะตามผนังห้องเป็นรูใหญ่มากเลย ความหมายก็ดีนะคะ ปลวกขึ้นบ้านค่ะ ตามความเชื่อของโบราณนะคะ บ้านเลขที่ หนึ่งแปดแปดทับเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ อันนี้ทางช่องขอไม่แปลนะคะ สำหรับความฝันสุดท้ายที่ทางช่องจะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ ฝันว่าถูกยิงที่ขาค่ะ รู้สึกเจ็บที่ขามากเลย โดนยิงมารัวๆเลยนะคะ เจ็บไปหมดทั้งตัวเลยค่ะ แต่ว่าดีที่สลบ แต่ว่าไม่ตายนะคะ ท่านผู้ฝันไม่ได้แบ่งปันตัวเลขเกี่ยวกับวันเกิดนะคะ เพียงแต่บอกว่าอายุ ยี่สิบแปด ย่าง ยี่สิบเก้า ปีค่ะ อันนี้ทางช่องขอไม่แปลนะคะ เพราะว่าท่านผู้ฝันท่านแบ่งปันตัวเลขที่ท่านซื้อลอตเตอรี่มาค่ะ ท่านซื้อ สองเจ็ด สามเจ็ด เก้าห้า และ ศูนย์เก้า นะคะ สำหรับวันนี้ความฝันและการแปลตัวเลขจากความฝันที่ทางช่องนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ หวังว่าจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีไปกับตัวเลขที่ทางช่องนำมาฝากค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ